หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บุญวิกาธรรมขอเป็นก้าวน้ำเรื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้า พันหนึ่งบริวารเครื่องทิพย์ครั้งนี้ ขอถึงชนนีบิดายานานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทองคุ้มเปรตทั้งหลายนรกอสุรกาย สัตว์ทั้งพ้องเต่าปลาปูหอยใหญ่น้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรา นิสัยได้กระทำทารุณด้วยกายน้ำใจ ปากใส พองพูน รับเอา ส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่ อาทิตย์พระจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีศุกร์เสาร์รี พระเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายสิบสองราศี อีกทั้งพระการจตุโลกบาลทั้งสี่ครุฑานาคีกินนารีกินนารา พระเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชาย อนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้นะ พระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ขอจง อย่าได้
ไปบังเกิดมี
ขอเป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพยาคนพาลอย่าคบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลขอให้พ้นจตุรา ขอให้ตัวข้า พบพระศรีอานได้ฟังคำสอนมีใจโอนอ่อนสำเร็จญาณา ลูกถึงเมืองแก้ว แล้วคือนิพพาน ดับชาติสังขารจากโลกโลกีแม้เกิดชาติใด เมื่อยังเวียนว่ายในโลกเรานี้ขอให้ผ่องอำไพ ทั่วกายอินทรีย์ มีธาตุทาสี เป็นบริวารทรัพย์สินเนืองนองพี่น้องลูกหลานอย่าดื้ออย่าด้านเป็นพานบาดสี ว่านอนสอนง่ายล้วนแต่ทำดี ผลบุญข้านี้ ช่วยดลบันดาลสำเร็จทุกสิ่งอย่านิ่งเนิ่นนานสมคำปณิธานจริงแท้ เถิด วันนี้สำหรับการ ปฏิบัติธรรมคืนแรกเราก็พักเอาไว้เท่านี้